โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ทำไมรับสายช้า
กำลังเก็บกาท่อมอยู่ต้องวิ่งออกมา
มัวเลยทำอะไรบัว
ต้องครับต้องเดินออกมาไง
โดมาทำไม
คนมันเยอะมากเลย
อยู่กับสาวใช่ไหมเราก็เลยเดินออกมา
ครับคนเยอะมากเลย
อยู่กับสาวเหรอไม่น่าคุยต่อหน้าต้องเดินออกมา
เออมาดูดิ รบกวนคนอื่นเขาไงครับเธอ คนอื่นไม่ได้อยากฟังเราคุยไง
บางทีเขาอาจจะด่าฟังก็ได้นะ
ไม่น่ามีนะ เขาน่าจะจากยืนเก็บกันเงียบๆเงียบ
มีสิ ขนาดหนูน่ะด่าฟังเลยเมื่อกี้
ๆอยากฟังอะไร
ด่าฟังที่สภายแต่เขาแม่ฟัง
อืม
ที่เขาเรียกกันตินันไปเห็นไปกันทั้งแดงเลย
อ่ะว่างหรือยัง ใช่หรอ
ใช่มีโดเดอร์เข้าไปด้วยอ่ะ
ไม่รู้เลยเลยก้มหน้าก้มตาเก็บยาอย่างเดียว
พี่ไม่รู้เรื่องบ้าหรอกแดงพี่น่ะ
อุ๊ยอ่ะ อะไรเลย
โอ้อะไรนี่ แล้วพี่หนูไหน
แล้วแล้วเลย
นี่หนูว่าแล้ว
ส่งลงมาแล้ว
พี่นั่นแหละส่งโลมา
มีอะไรให้ ปาลงมามา
พี่ส่งโลมาแล้วหนูไปรับ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจุดยาแตก ถือว่าจะแตกแล้วก็เดี๋ยวเขาไปหาเจออะไรน้ำตาลได้ไหม นะครับ
โอเค
ครับ
อุ้ยมาแล้วจัง มาแล้วจัง
ค่ะก็รีบมาเลยไง ได้แล้วครับให้
ไหนมีอะไรจะให้ เอามาเลย โอ้
หนีใครนี่
หน้าแถม
ใครนี่หาแล้วครับหาแล้ว
ปาร์ตี้โอ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เธอเขายังไม่ได้พูดอะไรเลยโอ้
มันจะบอกให้นี่
ใครนี่ แล้วนี่ใครนี่
ไอ้โล้
เห็นนะครับ
นี่
ปากดี
ไม่ร้อนแล้วเหรอ
ไม่รอแล้วครับไม่รอแล้วหรอกไหม
ไม่รู้ไม่สี
จบแคมป์ ในตัวมีใบกระท่อมอยู่13ใบ อย่าไปหยอง
ไปสั่งมาเพิ่มหรอ
ใช่ อร่อย
สั่งเพื่อ
หึ
สั่งทำไม
อะไรใบกระท่อม เธอกินหมดอ่ะ
สั่งทำไมฮะสั่งทำไมสั่งทำไม
ฮะสัก
สั่งพ่อหมอ
ใบกระท่อมสิ
ไปสักมาเพิ่มหมอ
ไม่ได้สักครับยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสักเลย
แล้วไปสั่งมาเพิ่มหมอ
ฮะ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสักเลยเธอ เขาบอกเขาไป
น่าเขาสักมาเพิ่มมะ
มีใบกระท่อมอยู่12ใบ
ที่มือสักมาเพิ่มปะ
ในตัวอย่าไปหยอง
ที่มือสักมาเพิ่มปะ
อะไรคือสักอะ ฮะ
ไอ้ด้าเขาสั่งมาเพิ่มบอกว่าหรือฉันไม่เคยสังเกต
ใครสักหนุ่มไหนสัก ใครสัก
ไอ้ด้าเขาสั่งมาเพื่อได้ช่วยมาก็ได้อย่างนี้
ใครสัก อ่ะพูดมาไม่งั้นพาส่งตำรวจนะ
ได้อย่างนี้ ได้อย่างนี้
เร็วใครสัก
อยู่แล้วเราฉันไม่เคยสังเกต
หนุ่มไหนเธอสักอีกอะอะฮะ
ไอทิศ
ว่า
ขอทองกับเหล็กแก๊งเลยดิกูจะมาทำเกาะไม่เหลือเล่นละ อะไรอ่ะเอ้ยไปซับ
หนุ่มไหนสักใครสักเขาสั่งนานแล้ว
มีที่พี่โม่รับมา จากคนที่จ่ายเป็นเหล็กตัวเนี่ยแต่เอาที่กูก่อนก็ได้
อะไรไม่ได้คุยกับพี่
ที่มึงมีเท่าไหร่อ่ะแล้วมึงมี
เอาแล้วคุยกับใคร
คุยกับแก๊ง
ทองหรือเปล่า
ไหนไม่เห็นถือวอลเลย
มีทองแก๊งมีอยู่
ทองมีเท่าไหร่
ถืออยู่เนี่ย
ไหน
แป๊บนึง
เนี่ยถืออยู่
เพราะว่ากูเดี๋ยวกูเอาของส่วนตัวออกนอนเนี่ยถ้ามึงอยู่กลางทะเลอ่ะ
ให้กูอยู่ในเมือง
เองไงเดี๋ยวกูรอบ้าน
900 พัน
พุ่งเข้าพุ่งออกมาจากดูเองเข้าอีกแล้ว
<laughs>
เพิ่งดอกมาจากดูเมื่อกี้แล้วเท่าดีแล้ว
อืม
อูนี่ขับรถอะไรอะก็เพจเลยอะ อูนี่
สวัสดีครับลูกค้าซ่อมหรือยังครับ
ซ่อมแล้วซ่อมยังไม่ได้ซ่อมแล้วซ่อมเลย โอ้โอ้โอ้
อูนี
ซ่อมเปล่าแล้วครับ
่
เป่า 175 ครับ
อูนี่มันดูแลเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เปล่าอะไร
น้องสี่สี่
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
มันจะให้อะไรหมูเหรอ
หึ
มันจะให้อะไรหมู
อยากได้อะไรอ่ะ
ไปบอกไม่มีคนจะให้หมูไหม
เราอยากได้อะไรปะล่ะ
บอกว่าอะไรเหรอ อยากได้ข้าว
หึ อืม
อยากได้ อยากได้จุกร้อยเตอร์100 จาน
อืม
อยากได้ตังค์ 10 ล้าน
เก็บตังค์เก็บตังค์ซื้อ ทำงาน
ไม่บอกจะให้หมูไม่ให้อะไรล่ะ
มีของที่เขาจะให้เขาเตรียมไว้แล้วไง
อยากได้ตังค์ 10 ล้าน ก็
ไม่รู้ได้วันแล้วจะดีใจหรือเปล่า
อะไรอ่ะ อะไร
ไม่รู้
ใครอ่ะ